สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ และ ปู่ย่าน้องเพิ่นพี่น้องน้องย่า แล้วก็พี่สาวย่าพี่น้องอยู่ ขยุงขยะก็เก็บไปแน่แล้วพี่น้อง ไปแน่นะ
นี่นะมาน้อยนี่แหละ คนบ้านน้อยนี่ไปน่ะลูกเขาก็ห้องเอื้อยห้องแม่เขาน่ะนะ เขาก็เป็นหลาน
เฮ้ยขึ้นขึ้น ดีไปใส่
บ่ทำงานนะเขา
มึงสิไปใส่
อ้าวหัวครัวกันนะ เนี่ยเขาเจ้าเด้ในตลาด แม่ก็กิน
กินเป็ดบ่แม่ตอนเที่ยง กินเป็ดบ่ตอนเที่ยง
เออ เป็ดห่าน
อืม
อีลีเพิ่นจะไปใส่น่ะ
ไปบอกเขา
เพื่อนคอยก็เล่าแล้วเขานอนอยู่บ้านแต่เราอยู่ก็ได้ เราออกมานะและ เออลูก เออได้ลูกไผ่ลูกไผ่ตัวนี้ น้าฟังเลย อันนี้น้ำกินก็ตักไว้นะฮะ
กินแล้วอาจจะตีนเขามาไม่หำ มากินได้ไหมคะ
มาเด้อมาปั่นเด้อนะ
กิริตไม่มาทันกันนะ
เออเออปั้นปั้น
มาปั่นจะก่อนมาข้างนอกว่ากับบ่มีกระโตกกระตาแต่บ่
เออ
อย่าแล้วกูก็บอกเห็นเอารถใส่ใส่หนังรถ โอ้ยโอ้ยเห็นแต่โอ้ยมันมาแต่ อย่ามัน ก็คือเอาหน่อยให้ที่ปาก มากินน้ำกันกูละตอนไหนก็กิน
อ่ะกระโต
นี่แหละเจียรจากัน อาศัยลูก กินกัน กินก็ไม่นะ จังกูรับ อะไรกยามันมันแห้ง
มาที่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องพักลูกหลานกินข้าว
เดี๋ยวไปเห็นผักนี่แค่น้องเออนะคะน้องเฮาบ่ได้เอา
ยามันจะปากไว้เตือนหนาก่อน
จะจะกิน นี่นะนี่
กินข้าวนี่แหละกับลาบแต่คืนนี่
กินปลายปั่นซะ
พาลูกพาหลานพี่น้อง นั่งกัน โอ้ย พักกันอยู่ไปไก่น้องเด้อบุ๋งงอบุ๋งควายเด้อลูกเด้อ น้ำมันน่ะ เดี๋ยวงัวควายมาไก่ชวน มันเปิดในบ้านแม่เถิดอีนาง
อืมเปิดเลย
กินอยู่ด่ากิน มีแห้งกูเอากลัวละคำหนึ่งกูเอาน้ำไปลงละคำหนึ่งตัวน้ำเลือดหยอกกูเห็น
ต้นหนึ่งบ่เห็นอยู่ที่เป็ดน่ะจะผูกแข่งน่ะ
เห็น มันเสียแล้วอย่าไปเห็นนางหรอกกอง
ไปหูเรื่องนั้นแล้วเขาจะรถมาเผาขอกโมเขาค่ะ น้องใหญ่อยู่เห็นอยู่
ต้นนี้ก็เห็นกองเพื่อนเขา
โอ้ของเพื่อน
เห็นก็เพื่อนเขาเนี่ย
โอ้ยก็มามียังกินหน่อยเลยตัวความมึงเห็ดโลดนะเขาเห็ดโลด
เออ
มึงก็ต้องปล่อย
ค้างไว้นะเขาเห็นกิน ประเภทนี้ก็
น้องนุ่งมาให้นั่น น้องร้านลูกร้านกิน เขาประตั้นเขาสิกินกับยังสูสามคนกู
หมวกใส่หัวเข้าใจอยู่ป่ะนี่ นั่น เนาะ ไปเอาหมวกมาให้ตะดองมึงนี่เด้อ มันบักบอเด้อ หมวกลายๆนะ
ตัวเสียเงิน17,000 18,000อยู่ซื่อ
ไหน ทุกดัก
หลอกแล้วเสียหมื่น
กัน
เอาอีก
เอาย่าแตก
17,000บ่แม่นเลย17,300เนาะ
เอาหมดแกงมาดิ
เอาว่าใจเย็นๆหน่อยเด้อยังเจ้าจะคืนนะว่ะ ยกออก40,000
มาได้เสียแล้วลิ้น
วัดน้ำมัน
เตี้ยได้บ่
มากินข้าว
ฝรั่งนะเกิดมา
เตี้ยก็ได้
ได้ก็เป็ดหนังอ่ะ
ได้ผู้ประกันภัย
เอาพันมา
เจ้านะ
ต้นหนึ่ง
ก็มันไปเนี่ยก็เรียกมัน
วันนี้เก้าขึ้นแหละวันนี้เนาะ
เรียกเขามาเห็น
เรียกมาคนหนึ่ง
ลูกค้าท่านแล้วจะเจ็บ ไข่ฉันตกน้ำถึงรั่ว
เอา
ประกันภัยบ่
จดเลยเจ้า
โอ้ยหัวมาจดแทนประกันภัย
อันนั้นพยุนอาหารเขาเนาะ
ถ้าผูกท่าแล้วพันมา
มาเนี่ยไปปักโชง
กำลังสิมา
เขาว่าบ่
ข่อยไปส่งแม่ใหญ่เด้อยู่ในแอมนา
ฮักกันยังบ้านเตียงคือกัน
นั่นแล้ว
ตัดเตียงน้ำกัน
เขาจะขี่รถใหญ่มา
นาง
จะโทษไหน ให้ไปปักโชง
มาถึงคน
ไงได้กิน
ไม่ชงเล่า
กินถาซะก่อน
เออสบายแล้ว พากันกินแล้วก็ตั้งกุดให้ต้มน้ำเด้อบักห้ามเด้อ เอาทานกันต้มน้ำไว้เพชรเจ้านั่น กินน้ำเอามาละสู่เขาเจ้ากินทางกินเจ้าเขากินนี่แหละ ก็มันไปมากแล้วนี่ย่าง
ค้างไว้อ่ะ ตัวหนึ่งบ่เห็นค่ะ
แล้วก็กินมันแห้ง
ตักอีกหน่อยนึง
อ้าวมึงกินสิน่ะ
ผู้ประท่านได้เห็นได้นี่
มาเช่าเลย
โอ้ยก็ตักแขกน้ำแน่
เขาได้แล้ว
พอบ่
ได้
พอแล้วก็มากินโอ้ย กูก็เห็นแต่นั่นแหละกูก็เอามาแล้ว
มา
เอาไว้ได้ได้
มานอนลำพะยังพะยังมานอนเฮือน
เออ
เถียง
เป้าเงินเพิ่นน่ะ
ปลาใจน้อย
เป้าเงินเพิ่นน่ะไปสิเมื่อเพิ่นก็ไปสิป้อนใช่ป่ะให้ได้เป้าเงินเพิ่นน่ะ
โอ้ยฉันก็รับอันนั้นเนาะ
ไปเบิ่งซะเบิดเงินกี่นี่ไปหา100 บาทในถุงน่ะ
จะกีบเงินกีบเบิดขึ้น
ชุลินก็หลอกบ่
เข้าเลยได้
มึงได้ได้หนึ่งนี่ได้เติบบ่นี่น่าทราบมันเบิดบ่
ไป12 14ละ
ก็กี่พัน
มึงอย่าว่าได้บักตามันยังตูดเจ้าฟัน
เข้าไปทำสิ
เฮ็ด
ปลาได้เลยปลา
เอาเอาจะ
บอกก่อนเอาของมึงแสดงว่าอายเอา
แสดงว่าเบิดเบิดอ้าย
โอ้บักก่อนนี่ก็หัวเลยดี
ไอ้ยังบอก
ก็นอนหลังได้ไหนเนาะก็ได้ อ่านช้อนมอนอนแล้วหมอเขาเรียนแล้วก็นอนบอกคำขึ้นไปนอนลูก มานอน
เนื้อขาตายเลยไปนอนเพื่อนมาแล้ว
มาหากูก็บอกเห็นเพิ่น
เป็นไง
กูนอนไว้ อ่านน้องกูเข้าไป มาอื่นเลยลูกหลานเออ จะไปตัวที่ตัวแดงเลยอย่าละเอาบีเบิ่งน้ำมือพ่อแม่เฮียเบิ่งงัวเบิ่งกล้วย จับไปหัวต้อง
อ่อนเงินเขาไปนอนกับว่าจะรับไปรับแล้วหัวหมูเมื่อติ เอาเงินมาเขาลอกเขาจับจะแบบพันเป็นปึ๊กเนาะ
40,000กระจกมาค่ะ
40,000เนาะรถป้าตัวเขาจะเบิ่งอยากได้เลยเขา
เออเขาเตี้ย
เลี้ยงกันอยู่คือ
เจ้าก็แปลงแปลงอยู่
เขาใหญ่โพ่ว่า3,000เราจะกินเหล้าเมามึงอ่ะ ว่า3,000 บาท3,000 บาทโอ้โหเลย
ถ้าเล่นตาละ2,000กีบมันยังตกใจ
ยังสิได้เขาบ่ลินซ้ำนี่ย่ำมันบ่ได้ บ่ลินนะสิได้
เพราะว่าเนี่ยเขาจะมาหาถึงจะเงิน6,000กีบเขาก็มาเห็นย่างไก่เขาเจ้า
หายอยู่เนาะ
6,000กีบมันยังไปเล่นกันคืนนี่นะ
บ่ได้ลินในเฮือน
ญาติแล้วเบิ่งเงินเขามีแต่ใบพันหนูยากมาเลี้ยวเบิ่ง
มันไปแพ้ครับดิ
เขาสิกล้าลงเขาเนาะ
เรามา
บ่ให้ไปได้มึงนี่บ่ให้ไปไส ป้าอันนั้นก่อนไล่งานก่อนจะเผา
เว้าน้ำสบานเขาบ่
บ้านเขาแซงมาก่อน
คนก็จะตั้งเขาแล้ว
เออ
สิค้าเขาไหวแล้วเนาะ
เราจะเอาลูกมา
มา
กินมาดีเด้อ ก็ชูไปเป็นทหารนั่งไปไล่ถวยแต่งบาท แต่งบาทสองบาทสามล่างถวยปั๊บเลยได้ เพื่อไม่เท่าเลย
มันยากเนาะ
ใช่แล้วเอ้ย
ฮะ มากินแม่ลูกอ่ะ
มากินแล้วนะอยาก
เอาถ่านแต่ต้มเป็ด
ทานใส่ไพ่นะ
ต้องจับไปนะมากินข้าวลูกหลานแม่แล้วงานโอ้ยลูกเอ้ยลูกหลานใจดูแล้วลูกหลานเอ้ย
ได้เจ้าก็ให้เนาะเจ้าคนง่ายที่ลอย
ได้เฮา ปันปันโอ้ยมีหยังก็กิน เฮ้ยมันมีหยังก็เว้า กัน
บ่ได้เนาะ
เว้ากันได้ได้ คนยั่งนี่
เจ้าสั่นมาลบสั่น
เขาเที่ยว
เพราะเจ้ากลางแล้วใครจะแทงของเจ้า
มันก็จับแผลกูมากูไปเลยกูกินข้าว
ยังไปนึกว่าไม่ล่าง
ไปเลยไปกินข้าวน้ำเรา
นี่นี่น่ากินข้าว
เที่ยว
ท่านอยาก
กันเห็นเนี่ยเลยไป
นี่เด้อเดี๋ยวกินนี่เด้อ จักสิตัวนี้
ทั้งบ้านดอกบ้านด่าง อันนี้คือน้อง มาน้ำเจ้าจะกินเขาก็แดกเจ้าก็หาให้กินหัวก็หาให้กินแล้วอ่ะมีจะไปตาพวกมันพวกซื้อเขาไปแล้ว เดี๋ยว มาถึงว่าติดกล้วย
สิไปหาเรื่อยไปเห็ดนี่แหละ ตะปูกระโพดนี่
เพราะว่าก็คือบอกเขาอยู่วัดก็เคยกำแพงวัดคันมีบนกระเจ้าเห็ดในกำแพง มันมีร่องมีร่องนี่ บ้านเฮาเขาก็บอกกำแพงก็มีร่อง
บ่มี
บ่มีบอก บ้านเฮาก็จะเห็ดร่องไว้ ให้เพิ่นแจกเขาเลยเพิ่นเดือดทอดดูเขาเอาเขากำแพง
อันนั้น
กำแพงไว้
มีว่าเทียบไว้ในผมนี่แหละ มองว่าอยากอยู่นี่แหละ
ก็ได้ต้องทำบ่มีกำแพงวัดคันมีกำแพงวัดเราคือผาคือกำแพงวัด
เคยบอกว่าอะไรอยู่
เราเคยบอกแล้วอยากอยู่ในผมบกนี่เราเคยบอกไว้ อยู่นี่แหละว่ะ บอกก็อยู่ทางไหนแหละว่ะ
ปล่อยลูกปล่อยตังค์บ่
บอกเลขเขาเด้อ
บอกเลขเด้อ
เจ้าก็สั่นใจเขา
จังหวะนั้นเด้อีปีเนี่ยแต่มันซ่า บางลงเลยปัดเพื่อนปัด เดิน เลขสามโตประมาณปั๊บเขากำมือ ไปแสนบาท จังหวะโอ้ย
เงินเขาได้แห่งนั่งไป
กูอยากไปอัน มันกูนี่นะว่าเป็นเป๊ะ
บ่ได้กินซัมเบอรี่บ่อยากบ่
มันก็ว่าไปสิได้
ค่อยมากวดเออ
มันมีนักขวดนักแม่ขวดลูก